สวัสดีครับทุกผู้ชมครับทุกท่านขอนำท่านผู้ชมมาชมงานถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยลีกหนึ่งคู่ บี จี พี ยู ครับเล่นที่โลสเตเดียมต้อนรับการมาของอุทัยธานี วันนี้ในส่วนผู้บรรยายก็จะมีคุณปฐมภพอินบำรุงและผมอัชพงศ์ศรีมารับหน้าที่เป็นผู้บรรยายครับเริ่มเป็นฝั่งของอุทัยฝ่ายเคลียร์เริ่มกันก่อนนะครับชุดสีเทาขาว เอาเวเลสพลิกได้แล้วทิ้งช่องนี้อ่าครับจังหวะของทางเจริญศักดิ์ทันนะครับทันแล้วเปิดเปิดมาทางเสาสองดึกโคกลงไปหึงของทางธีรศิลป์ติดเซฟครับว่าอุจเกียรติเซฟได้ ไปได้เชื่อแล้วครับแต่ซันโตสขอซัดทักทายดูก่อนไม่เข้ากรอบแล้วครับ หากระชากได้ซ้ายขอซัดอีกทีหนึ่งตรงนี้โอ้โหบุญเกียรติต้องเซฟแล้วครับว่านี่ยิงดีครับ เอ็น ดี ไอ แต่ก็ยังยังกินบุญเกียรติไม่ได้อิรฟานดอเลาะก็บุญเกียรติเซฟอีกแล้วครับว่ายังยังศูนย์ศูนย์แล้ว เคลียร์ทิ้งยาวของทาง เบลเลตฟอร์ดแหละครับนี่ครับไม่แม่นโดนดักได้อ่ะครับเที่ยวนี้ดูว่าถ้าไม่ล้ำหน้าก็โอกาสทองของทางซานโตสนะครับไม่ได้แถวสองเบนจามินเติมต่อแล้วด้วยซัดหักข้อของซานโตส อืมตรงนี้ชนะทิพย์ได้ชนะทิพย์พาลุยอาครับได้สายได้สายหักข้อนี่ก็หนึ่งศูนย์เลยครับโอ้โหบทจะมาก็มาแบบดื้อๆเหมือนกัน
อนันต์ก็มีส่วนร่วมนะครับ เป็นแอสซิสต์ของเขานะครับที่ให้ ชนาทิพย์ได้แหวกมาแล้วโอ้โหเข้าพื้นที่ทำการนี่ แน่นอนมากจริงๆครับวางเท้ายิงลูกนี้ให้กับตันทีม บี จี
ต้องอย่างเขาเลยยิงนี้ได้นะครับ
ครับ
บอลทางขวาลูคัสย้อนมา ไม่ทันแล้วครับ
อืมก็จบครึ่งแรกโดยที่ทาง ทางบีจีปทุมนะครับขึ้นนำได้หนึ่งประตูต่อศูนย์
โดยทางเบนเดวิสเล่นลูกสุดไม่ทะลุครับไปติดซะก่อนมาแล้วมีโอกาสซานโตสซานโตสตีเสมอได้โอ้โห โอ้เอาจนได้ครับหนึ่งหนึ่งที่อุทัยกลับคืนสู่เกม
จ่อๆเลยครับ โอ้โหในกรอบหกหลาซึ่งสรานนท์ก็ ไม่ได้ขยับออกมาบล็อกนะครับ
หรือว่ามุมอื่นว่ามีมีล้ำมีอะไรหรือไม่นะครับ
คนกระดกมาให้คือชูโด
อันโตนิส วางข้ามข้ามไปหาทางดาเบเล่ดาเบเล่ได้ซัดลูกตัวที่เซฟโอ้โหสหนนท์เซฟครับว่าเกือบแซงของทางอุทัยจดาจดาคืนคืนหนาวถึงเจริญศักดิ์ได้ขวาซัดเต็มข้อแล้วครับโอ้โหขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งโดยเจริญศักดิ์วงกรแล้วครับว่า
โอ้โห นะครับเพราะว่า ฝากบอลแล้วสอดมาครับ กลายเป็นที่พลาดก็คือตัวจะดักตัดนะครับด่านแรกนะครับอย่างทูเลโอเซซ่าครับ
บอถึงอย่างนี้ของเจริญศักดิ์จี้จี้แล้วล็อกล็อกไปลื่น ดูว่าลื่นไปรู้ว่าโดนเกี่ยวนะครับแต่ยังเกมนั้นต่ออยู่ ดูว่าผู้ตัดสินดูแล้วจะว่าอย่างไรนะครับ
โอ้ไม่ได้มีแค่จอเล็กซะด้วย
ดูแล้วดูแล้วชี้ครับเป็นจุดโทษสัก แต่หลอกได้หรือไม่ <laughs> แต่ยิงทิ้งไปเองยิงทิ้งไปเองครับว่าไม่เข้ากรอบ บุญเกตอ่านถูกด้วยนะครับ
ครับ
อ่านทางถูกด้วย ยังตอกย้ำชัยชนะยังไม่ได้ครับทำให้ เวลาที่เหลืออุทัยยังมีเวลาอยู่ ชินภัทรแล้วก็จบเกมว่าบีจีเก็บสามแต้มในบ้านได้แล้วครับ
โอ้ก็ยังสามารถเอาชนะอุทัยธานีได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ